พาได้ไปไส
ไปหาฟืน
ไปหาหาก็สิไปเอาฟืนนี่
โดย
ป้าสิค่ำแล้วนี่ได้
ค่ำก็ไปเอา
เออไปฟันไว้ซื่อๆบ่
แบกมาเลย
ไปแบกมาเลย
โดย
เอาจังไหนภาษาเฮาปลาดุกนะ
สีเก่ง
เสียแกง
สีเก่ง
แล้ว เสียแกง
ปรากฏนี่ก็เสียสรวง
สรวง
โดย
แกงนี่คือต้องปลาดุกอย่างเดียว
แม่น
เลยอยากอัปเดตให้ เอฟ ซี ได้รับรู้ว่าเป็นจังไดคิดฮอดหลายส่ำใดแล้วก็คิดฮอดตอนใดหลายที่สุด
อันนี้เนาะก็คิดฮอดหลายที่สุดนี่ก็
ไปเฉย
ลักงัว
เออแม่นเพียงอันน่ะ
เอาไก่มาตาย
ไก่มันตาย
อืม
เออสิไปลัดงัวพุ่น
อืม
อ๋อไปไปไป <laughs> สวัสดีท่านผู้ชมพบกับบ่าวเตียงคำนากายมื้อนี้บ่าวเตียงคำเดินทางมาฮอดบ้านนาดีเป็นที่เฮียมฮ้อยพี่น้องเอ้ยแต่ตอนนี้ยังอยู่ทางเข้าแดดฮ้อนฮ้อนเบิ่งทางผู้ผู้ใดเด้ย่างกระดุยกระดุยมานี่เนาะเจาะเบิ่งกัน <coughs> ห้ามห้ามหนีจากอ้ายโอ้ยน้องพลอยพาได้ไปไส
ไปหาฟืน
ไปหาหาก็สิไปเอาฟืนนี่
โดย
ป้าสิค่ำแล้วนี่ได้
ค่ำก็ไปเอา
เออไปฟันไว้ซื่อๆบ่
แบกมาเลย
ไปแบกมาเลย
โดย
อยู่ไสน้องไปเอาอยู่ไส
พุ่นเลย ทางแคมทาง
แคมทางหรือว่าอยู่ผาหน่อยนั้น
บ่แคมทาง
แคมทางนี้
โดย
อืมมันไม้ตายแล้วนี่บ่
โดย
เบิ่งอุปกรณ์เจ้าฮะเบิ่งดู
พา
เบิ่งเอาหายเบิ่งดูผานะโอ้พุ่นดอกมีหยังก็ภาษาเจ้ามีหยังก็ค่อย
เปรีย
เปรีย
โดย
คันว่าเอาเปรียไปฟันฟืนเด้ว่าจังใด ฮะ
เปรียบเป็ดอุ้ย
เอออุ้ยละฟื้น
โดย
เปรี้ยไปอุ้ย ไปไปอุ้ยซะ <laughs> โอ้อาซื้อหยังอันนี้น้องนี่ฮะ
ชื่อมน
มนน้องมนกับน้องพลอย เบอร์ห้าโลกลวง <laughs> บ่แม่นวะ <laughs> น้องพลอยพี่น้อง <laughs> ไปเดี๋ยวเฮาเข้าไปหาน้องจ้อยจักหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยเพราะว่าก็สิพยายามมาติดตามหาเรื่องราวความฮักเอ่อระหว่างสาวลาวกับบ่าวไทยให้ เอฟ ซี ได้รับรู้อยู่ตลอดเนาะเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวระหว่างคนสองฝากของนี่นะฮักกันแล้วมีความเป็นไปได้บ่โดยเฉพาะแม่นอ่าถ้าว่าเป็นผู้สาวเป็นคนลาวแล้วผู้บ่าวเป็นคนไทย ความฮักเมื่ออยู่ไกลกันจะเป็นจังใดเนาะพี่น้องเนาะคือเรื่องราวน้องจ้อยกับบ่าวต้อมนี่ก็สิเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะพิสูจน์อ่าความฮักระหว่างคนสองฝั่งของว่าจะไปกันได้ส่ำใดเนาะแต่ว่าตามความมั่นใจของบ่าวเตียงคำนี่ก็เห็นหนุ่มไทยมาสร้างมาสาอยู่ที่บ้านนาดีนี่นะก็รู้สึกว่าเพิ่นตั้งใจเพิ่นเอาอีหลีได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่ได้เฮ็ดลิ้นๆได้เพิ่นหวังที่จะมาใช้ชีวิตอยู่ที่สปปลาวเฮาแท้ๆได้เดี๋ยวติดตามเรื่องราวความฮักของเพิ่นเนาะเดี๋ยวเฮาจะไปพบกับน้องจ้อยพี่น้องเอ้ยหาฟืนบ่
ได้มาครั้งหนึ่ง
<laughs> โอ้เป่าตก โอ้ผู้ใดก็ไปหาอยู่หากินเบิดนี่เนาะไปไปไสนี่ ไปใส่เบ็ดเบิ่งดูเบิ่งดูได้ปลาจักโตละ
บ่มี มีแต่ขี้เดือน
เอาหยังไปใส่
ขี้เดือน
โอ้นี่วิธีการหากินจ้อยอยู่ไส
จักเราอยู่เฮือนนั่นแหละ
เออนี่มาฮอดแล้วพี่น้องพี่ไปเดี๋ยวจอดรถไว้ก่อนจอดรถไว้ก่อนอีฮอดแล้วฮอดเฮือนน้องจ้อยแล้วพี่น้องเออเพิ่นเว้าหยังเด้บาด
ยากบ่ฮู้นำเพิ่น
อยู่อยู่นำตะดนก็บ่ฮู้ภาษาเพิ่นเนาะ
บ่ข้อยไทอื่นพุ่น
บ่
โดย
เออเออมาน้องจ้อยมาแล้วเออ ไปเดี๋ยวเฮาไปหาน้องจ้อยอยู่ไสอยู่ไส
ถามผัวถามผัว
เออเออบ่บ่บ่เตียงก็งงเดี๋ยวจะให้ล่ามแปลก่อนพี่น้องสบายดี
โดยสบายดี
เพิ่นว่าหยังน้องจ้อย
เพิ่นถามผัวว่ามื้อใดผัวสาวจ้อยสิมาถามอ้ายหั้นแหละ
เอออ้า
เออเด้
เด้เอ๊ะงง งงอ่ะ
เปิดตู้จนตัดจูในพิน
โอ้ยบ่เตียงงงแล้ว
เรากดใจนะ
ฮะโอ้ยอายอมพี่น้องโอ้ยเจ้าไม่ฟ้อยตีบ่ได้เลยปบเลยพี่น้องเดี๋ยวจำไม่ฟ้อยอ่ะสิตีฮะโอ้ยตลกนะพี่น้องเลยงามบ่นี่งามบ่สาวจ้อยนี่งามงามขึ้นแล้วเนาะเออไปเดี๋ยวเฮาให้น้องจ้อยพาไปเบิ่งตัวกบตัวเขียดบ่อนเพิ่นอันนั้นก่อนพี่น้องเลยเพราะว่าโดนแล้วบ่ได้มาหาว่าสิชวนเพิ่นไปสวนเพิ่นแต่ว่าคือสิค่ำแล้วไปบ่ได้ละบ่ซั้นสิอยากไปเบิ่งสวนมันเพิ่นอยู่พี่น้องเดี๋ยวมื้อหน้าก่อนมาตะเวนก่อนเนาะช่วงนี้รู้สึกว่ามาเท่าใดอยากแรงๆแล้วพี่น้องเอ้ยอากาศร้อนๆเนาะ
แม่น
โอ้เริ่มสิกลับสู่สภาพเดิมแล้วนะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวให้น้องจ้อยพาไปเบิ่งอันน่ะตัวกบของน้องน้องเขยบ่
ปลาดุก
ปลาดุกเนาะเออปลาดุกว่าจังไดภาษาเฮาปลาดุกนะ
โดย สีเก่ง
เสียแกง
สีเก่ง
แล้ว เสียแกง
โดย
แล้วปลานั่นเด้ปลากดพวกปลากดปลาหยังเด้
ปลากดกะ
ก็แกงคือกันวะ
บ่แม่นปลาปลากดนี่กะเสือสรวง
สรวง
โดย
แกงนี่คือต้องปลาดุกอย่างเดียว
แม่น
เออปลาแค่ปลาเครื่องเด้
ปลาแค่ปลาเคิงก็แบบปลาแค่ปลาเคิงนี่คือการเสียปลาเกิงเสียปลาเกิงเสียสรวงเสียนก็แบบมันจะมีแต่ละอัน
เออ
<laughs> แต่ละอันมันจะแตกต่างกัน
เออก็แตกต่างอยู่พี่น้องเด้เห็นบ่ภาษาบ้านเพิ่นเดี๋ยวจักหน่อยบ่ต้อมก็น่าจะเว้าเป็นอยู่นะจะคำจักใดเนาะเออเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งตัวปลาปลาอาแก้ง
โดย
<laughs> ไปเบิ่งอาแก้ง ก่อนพี่น้องเอ้ย ก่อนที่บ่าวเตียงคำจะถามเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างกับน้องจ้อย เพราะว่าเพิ่นกะคันสิว่าแล้วครอบครัวเพิ่นกะหลังจากแต่งงานกันได้บ่พอเท่าใดมื้อกะผัวเพิ่นก็ไป สามีอ่ะเว้าสุภาพหน่อยหนึ่ง สามีเพิ่นกะไปเฮ็ดเวียกหลายๆประเทศพี่น้อง แต่ก็มีบางครั้งก็กลับมาอยู่ไทยหั้นเนาะ แต่ว่า
โดย
เวลาที่จะมาลาวมันละบ่เพียงพอเนาะน้องจอยเนาะ เพราะว่าพักดำเล็กดำน้อยเพื่อสิมาก็บ่คุ้มกันพี่น้องเอ้ย
โดยโดย
เดี๋ยวจังถามเพิ่นตั้งหากตัวนั้น
อันนี้จะเป็นปลาดุก
เออ ปลาดุกเสียแก่ง
บ่ได้เปลี่ยนน้ำซื่อๆ
<laughs> ไปเข้าก่อน โอ
มันเหม็นหน่อยหนึ่งเด้อเพราะว่าบ่ทันได้เปลี่ยนน้ำสามมื้อจึงเปลี่ยนหรือว่าสองมื้อเปลี่ยนหั้นนะ
้ อืม ท่านผู้ชมได้กินอยู่บ่
<laughs>
<laughs> มีมีฮอดอัน
ผักบุ้ง
ผักบงนำเนาะ
โดย
เพิ่นเลี้ยงจักโตนี่
ประมาณสามร้อย สามร้อยสามสิบนี่แหละ
อืม สามร้อยสามสิบ เบี้ยไม้ยังที่เพิ่นเอามายังบ่ทันได้ปลูกเบิดบ่
แม่น ยังบักม่วง
ยังยังตัวนี้นี่แม่นบ่ ตัวนี้นำอีกแม่นบ่
โดย
โอ้ เพิ่นกานได้นี่เนาะเด้
แม่น
เพิ่นเสียบ เพิ่นว่าเสียบ เสียบรากบ่แบบซี้นี่ ต้นมันนี่น่าจะเป็นต้นเดิมเนาะ
โดย
แล้วเพิ่นละการเอาอันกิ่งมันมาใส่เลยเนาะ มะม่วงหยังพวกนี้
จักแลน้องก็บ่จื่อ
<laughs> น้องก็บ่จื้อ น้องก็บ่ได้สนดอกว่าแต่เอามะม่วงมา
แม่น
<laughs> แล้วก็เอาไว้ปลูกอย่างเดียว ไปมันฮ้อน เดี๋ยวไปหานั่งร่มๆกัน หาบ่อนมันห่มๆ ร่มกันดนแล้วพี่น้องที่บ่ได้มานั่งร่มกันไอ้น้องแบบสีหั้นนะ ก็อยากว่าเกือบบ่แม่น
เป็นเดือนปลายเลยบ่เป็นเดือนแล้วนะ
อ่า เกือบ เกือบเดือนละ แต่ว่าคลิปที่ลงไปในมื้อก่อนหั้นคือมาแวะ มาแวะซื่อๆได้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราไปหาบ่อนนั่งร่มกันพี่น้องโอ้ เล็ก เล็กไผนี่
เล็กบ่พร้อมเลย
เล็ก เล็กบ่ตอมซื้อมาบ่นี่
<coughs> โดย
เออ เพิ่นจะเอามาจอดเฮ็ดหยังอันนี้ มีทั้งเหล็กกลมแล้วก็เหล็กบล็อกสี่เหลี่ยม เพิ่นน่าจะเอาไว้ต่อเฮ็ดการสร้างกันหยังหรือว่าเฮ็ดกับเครื่องไฟเพิ่น
อันนี้หันจะว่าว่าจะเฮ็ดอิหยังเกาะต่อเวทีแม่นบ่ต่อที่อันน่ะที่ว่าอิหยังเกาะ
เวที
แม่นแล้วก็อันนี้หันจะเอาไว้เฮ็ดหลังคาต่อทางหน้าเหล็กอันนี้นะ
อ่า ความคิดดีได้นี่ ที่ซื้อเล็กนี่ไว้นี่เพิ่นเดาคาด
อันนั้นตอนซื้อหั้นนะตอนซื้อหันเส้นหนึ่งเนาะมันมีหกเมตรเด้
เดาไว้คาดเลยแหละนี่ อ่า
เส้นหนึ่งห้าร้อยแปดสิบบาทแต่ตอนนี้หั้นน่ะหกร้อยหรือว่าเจ็ดร้อยมันขึ้นหลาย
อ่า <laughs> เห็นบ่พี่น้องคือบ่แต่คำเว้าหั่นแหละคือบ่ต้อมเราเดาไว้คาด คาดแบบเม็ดซิดเลยแหละว่าเหล็กต้องขึ้นน่ะนะเพิ่นเลยซื้อป้าไว้นี่นะ
แม่น
ปกติคือเฮานี่สิเอาสิเอาเงินมาซื้อไว้เฮ็ดหยังนี่ถ้าความคิดเฮาธรรมดา
โดย
เฮาก็เอาเงินไปเฮ็ดเรือนเฮ็ดหยังตามขั้นตอนนั่นบ่แต่เพิ่นรู้ว่าเหล็กมันน่าจะขึ้นเพิ่นก็ซื้อไว้ อืมเมื่อนี่ต้องได้ซื้อไว้แล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่าอ่ะเดี๋ยวขอนั่งร่วมกับน้องจอยจักหน่อยหนึ่งอยู่ นี่พี่น้องอยู่มอกรถไถ ขอร่วมกับน้องอยู่มอกรถไถเลยมื้อนี้
โดย
ฮ่านี่ มา นี่ ไอเพราะว่าโดนแล้วที่บ่ได้มาหาน้องจ้อยแล้วก็เลยอยากอัปเดตให้ เอฟ ซี ได้รับรู้ว่าเป็นจั่งใดตั้งแต่บ่าวต้อมอ่าได้เขาเอิ้นว่าได้จากไปทำงานเนาะ
โดย
อยู่ต่างแดนนี่ก็ว่าห้าเดือนเนาะ
สี่เดือน
สี่เดือนสี่เดือนก็ย่างเดือนที่ห้า
ก็ ฮอดวันที่หนึ่งนี่ก็ห้าเดือนแล้ว
แน่สี่เดือนกว่าๆย่างเดือนที่ห้าแล้วก็เลยบ่าวแต่คำอ่าต่างหน้า เอฟ ซี เลยพี่น้องมาถามความรู้สึกน้องจ้อยว่าเป็นจั่งใดคิดฮอดหลายส่ำใดแล้วก็คิดฮอดตอนใดหลายที่สุด
อันนี้เนาะก็คิดฮอดหลายที่สุดนี่ก็ทุกอย่างแหละทุกทุกๆตอนหนึ่งคิดฮอดตอนไปปลูกมันแล้วก็ตอนไปปลูกมันแล้วก็ตอนไปสวนไปเสียหญ้าอิหยังหั้นแหละตอนนั้นเพิ่นก็ไปเสียหญ้าแล้วก็ปลูกมันเนาะ
อืม อืม
คิดฮอดเวลาไปฟันฟืนไปหยังก็คิดเห็นภาพคิดเห็นทางเส้นทางที่ได้ไปนำกันหั้นแหละทุก <laughs> คิดฮอดบ่ว่าสิว่าไปมุมใดเจใดก็เห็นภาพหั้นนะตอนอยู่ลาวเพิ่นตอนเพิ่นอยู่ลาวก็ไปทุกที่บ่ว่าไปแหย่มดแดง
อืม
ไปแหย่ไข่มดแดงแล้วก็ไปไร่ไปสวนหลักๆก็จะไปสวนไปปลูกมัน
บ่าวจังคำสรุปง่ายๆให้เลยซะพี่น้องเอ้ยคิดฮอดทุกลมหายใจ <laughs> คิดฮอดทุกสถานที่
แม่น
คิดฮอดทุกอย่างที่เคยเฮ็ดเคยสร้างร่วมกันมาก็บ่ว่าแหละพี่น้องเพราะว่าก็มีเวลาอยู่นำกันเพียงแต่เท่าใดเดือน เป็นเวลาที่สั้นๆ
โดยสองเดือนกว่านึง
แต่ อ่าแต่มันแต่ความรู้สึกมันยาวนานอ่า
แม่น
สำหรับ คือเพิ่นที่ตอนที่เพิ่นไปเนี่ยนะแม่นอยู่ว่าใช้เวลาที่ยาวนาน แต่เด้สี่เดือนผ่านไปละแม่นบ่
โดย
คือว่าพับตาบาดเดียวหนึ่งสี่เดือนแล้วได้นี่มานี่บ่าวเตียงคำก็เที่ยวมาหาน้องจ้อย มาติดตามเรื่องราวความฮักของเพิ่นให้ เอฟ ซี หลายๆคนก็ฝากความคิดฮอด ฝากความเป็นห่วง มาหาน้องจ้อย ให้กำลังใจ ให้น้องจ้อยอดทน
โดย
อ่าอดทนต้องอดทนให้ได้ เพราะว่าก็เชื่อว่าถ้าเป็นคู่กันแล้วเนาะก็บ่แคล้วกันดอกเออถ้าบ่แม่นเนื้อคู่ อยู่ไกลอยู่ไกลส่ำใดก็ก็ต้องได้ห่างก็ต้องได้เลิกลาจากกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเอออันนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆของความฮักของน้องจ้อย อันนี้คือได้รู้ความในใจของน้องแล้วว่าน้องจ้อยคิดฮอดบ่าวต้อมหลายส่ำใดอ่าซากนี้เอาความหวานเลยได้พี่น้องเอ้ยคลิปนี้มาเอาความหวานให้ เอฟ ซี ได้ชื่นมกชื่นใจเนาะแต่ว่าก่อนที่จะอ่ามาจบคลิปของพวกเราเดี๋ยวเพื่อให้หายคิดฮอดทั้งสองฝ่ายเนาะเดี๋ยวบ่าวเตียงคำก็สิให้น้องให้น้องจ้อยอ่าได้รับชมอ่าคลิปที่หนุ่มไทยเฮาอ่าไปทำงานอยู่พุ้นการใช้ชีวิตของหนุ่มไทยเฮาอยู่พุ้นเพิ่นเฮ็ดจั่งใดแน่ตอนนี้อยู่ไสเดี๋ยวบ่าวเตียงคำจะเอาขึ้นให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งแล้วก็ติดตามไปพร้อมๆกับสองไอ้น้องพวกเฮาเลยเดี๋ยวไปเบิ่งบ่าวต้อมใช้ชีวิตอยู่อ่าบ่อนเพิ่นเฮ็ดเวียกกันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวติดตามกันเลย
สวัสดี อยู่อินเดียเลยครับ นี่แหมสะดุดตาเฮียหลังนี่ครับพี่น้อง นี่แหมดูดูต่อต่อขึ้นมาเนาะนี่แหมโอ้คนต่อขึ้นมาต่อขึ้นมาพี่น้องเอ้ยอินเดียรถไฟว่าท่านแลนมาสัมว่าสิถามเบิ่งรถไฟเดี๋ยวเรือก็สิไปเอ่ออันนั้นก็สิสะพานนี่ก็สิหมุนออกสหมุนออกแล้วก็เลื่อนแรงออกไปอันนี้เป็นของประเทศอังกฤษนะครับ ประเทศอังกฤษมาสร้างนะครับ อันนั้นก็วัดอังกฤษมาสร้าง ไม่ได้อังกฤษมาสร้างครับ เป็นอารยธรรมของอังกฤษโบราณเป็นประเทศอื่นเดี๋ยวนะกฎหมายแต่ละท่านะความสะอาดนี่นี่นะเฮียนหลังนี่คอยละสะดุดตาแห้งนี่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 โอ้โห ตึกสามสี่ชั้น ตึกสี่สามสี่ชั้นไม่พอครับ ยังมีการต่อขึ้นมาอีกครับ อันนี้เขาเรียกว่าโกคาต้านะครับ ที่ว่ารถไฟที่ว่ารถไฟเองนะ เอ่อโกกาตาที่ว่ารถไฟสี่หาประเทศสีแลนผ่านคือแลนผ่านอินเดียมาที่เมืองโกกาตาเป็นบ่โกกาตาแล้วก็เข้าบังกลาเทศบังกลาเทศไปพม่า พม่าเสร็จเข้าจังหวัดตาก จังหวัดตาก พิษณุโลกเนาะ พิษณุโลกแล้วไปโผล่มุกดาหาร มุกดาหารแล้วก็เข้าสะหวันนะเขต แล้วก็ไปโผล่ดานังประเทศเวียดนามนะ ที่เขาเอารถรางรถไฟมานี่ครับ ที่ว่าเอารางรถไฟมา อันนี้เป็นโครงการนะที่เขาบอกไว้นะเมกะโปรเจกต์ ก็เหมือนเมกะโปรเจกต์รถไฟความเร็วสูงครับ แต่ไม่รู้จะเริ่มตอนไหนนะ อันนี้ก็ อันนี้ก็เห็นที่เขาบอกสันดอกครับ ผมก็บ่ได้รู้อิหยังหลายดอก เห็นที่เขาเว้า เห็นที่เขาออกลงในเฟซในข่าวละ เมืองโกลกาตา
เป็นจั่งใดน้องจ้อยเห็นบ่าวต้อมใช้ชีวิตอยู่ทางนั้นแล้ว เพิ่นก็แม่นอยู่ว่า อ่า เรา เราเบิ่งในแง่หนึ่งคือผู้ชายเป็นผู้ไป แต่ว่าเวียกของเพิ่นก็คันเว้าว่าอันตรายก็อันตรายอยู่ใด
โดย
เพราะว่าเพิ่นจะใช้ชีวิตแต่อยู่กลางทะเลเนาะ
แม่น
ใช้เฮ็ดเวียกอยู่ก็เห็นแต่คนเก่าเก่าเดิมเดิมหมู่คู่ที่เฮ็ดเวียกนำกันหั้น ก็เป็นห่วงเพิ่นตอนใดหลายที่สุด อันนี้ถามจากใจเลย
เป็นห่วงตอนเวลาขึ้นไปขับเคนเพราะว่าขับเคนเนี่ยมันต้องขึ้นสูง
อืม อืม
แล้วก็ต้องระวัง ถ้าว่าผิดพลาดมาแล้วมันจะแบบถ้าผิดพลาดนี่มันจะถึงชีวิตเลย
อืม
เพราะตัวนี้แหละเป็นห่วงที่สุด
อืม
เพราะว่าขับเคนเนี่ยจะมีแต่เพิ่นผู้เดียวเนาะ
อืม ก็ที่จริงเวียกมันมาด่วนแม่นบ่
แม่น
คือเวียกลักษณะแบบซี้นี่น่าจะมาด่วน แล้วคือเวลาเพิ่นพักผ่อนเพิ่นก็จะดื่ม
โดย
จะดื่มกับ อั่น
หมู่คู่
หมู่คู่เพื่อนฝูงเพิ่นหั้นแหละเนาะ อันนี้ก็นี่แหละบ่าวต้อมเอ้ยก็จากใจเมียที่อยู่สปปลาว ที่ฝากความเป็นห่วงเป็นใยไปหาเจ้าเนาะ ก็จากใจหั้นแหละ ก็บ่รู้แนวสิว่าจั่งใดเนาะ ก็ได้แต่ได้แต่โทรหากันแม่นบ่
โดย
บอกเตือนกันก็ด้วยความเป็นห่วงเป็นใย ก็จากผู้หญิงลาวคนหนึ่งที่ อ่า รอคอยหนุ่มไทยกลับมาในวันใดวันหนึ่งหั้นนะ ก็จะตั้งใจรอท่าไปซี้แหละเนาะน้องจ้อยเนาะ
โดย
จนกว่ามื้อนั้นจะมาถึง ก็หวังว่า เอฟ ซี ก็คงสิรอท่าคือกันกับน้องจ้อย ไปพร้อมๆกับบ่าวเตียงคำเนี่ย บ่าวเตียงคำก็ก็รอลุ้นให้พวกเพิ่นกลับมาสร้างสาพัฒนาบ้านนาดี พัฒนาอ่าขงเขตนี้ให้เจริญก้าวหน้าไปอยู่พี่น้องเอ้ย สำหรับ อี พี นี้ก็หวังว่าคงจะถูกใจ เอฟ ซี บ่หลายก็น้อยเนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากเข้ามาแล้วก็ให้กดติดตามให้พวกเราแน่
โดย
เออ พวกเราสองไอ้น้องถือว่าบ่บ่ห่างจอท่านผู้ชมไปไสดอกพี่น้อง ก็จะ อัปเดตเรื่องราวดีๆแบบนี้ให้ เอฟ ซี ได้ติดตามไปเรื่อยๆสำหรับ อี พี นี้มานี่บ่าวเตียงคำพร้อมด้วยน้องจอยลาท่านผู้ชมไปก่อนพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าขอขอบใจ
ขอบใจ
ได้มาครั้งหนึ่งซาบซึ้งอยู่ในดวงใจ ดินแดนที่งามวิไล ไผได้ไปเป็นตาสอน มาเห็นข้างหนึ่ง สุนข้าหนึ่งมันแสนอ่อนสอน สาวนาฮีใจอายสะท้อน งามงอนลงหักฝากใจ อายขอได้บ่ นวลละอหากได้บ่นาง ถ้าหากสาวใดยังว่างสวยเปิดทางในเดินหน้ามน ถึงอายหากแท้ แต่แพ้ย้อนว่าอายจนขอฝากห่างได้บ่จากคนนวลน้องหน้ามนสาวบ้านเขตนี้ โอ้สาวนาฮี งามดีเสียงหวานอินอ่อนได้ฟังหัวใจเลื่อนลอย หลงคอยห่วงหาแต่นาง ขอฝากหากไว้ ในหัวใจของน้องแอวบาง ถ้าหากสาวใดยังว่างสวยเปิดทางให้อายได้บ่ โอ้นวลละออ หวังสร้างก่อกับความฮักเฮา อยากมาอยู่เคียงน้องเจ้า หวังมาเข้า ห่มให้ไทยนา อยากมาห่วมสร้างดำนาแสงและทางหน้าปี ขอเพียงแต่น้องคนดี ป่านี้สงสารอายแน่ โอ้สาวนาฮี งามดีเสียงหวานอินอ่อนได้ฟังหัวใจเลื่อนลอย หลงคอยห่วงหาแต่นาง ขอฝากหากไว้ ในหัวใจของน้องแอวบาง ถ้าหากสาวใดยังว่างสวยเปิดทางให้อ้ายได้บ่ โอ้นวลละออหวังสร้างก่อกับความฮักเฮา อยากมาอยู่เคียงน้องเจ้า หวังมาเข้า ห่วมให้ไทยนา อยากมาห่วมสร้างดำนาแสงและทางหน้าปี ขอเพียงแต่น้องคนดี ป่านี้สงสารอายแน่